สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง TheItalianJob ปล้นซ้อนปล้นพลิกถนนล่า เป็นหนังในปี สองพันสาม ก่อนจะไปรับชม ผมขอให้ทุกคนกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ที่เวนิสประเทศอิตาลี จอห์นบริดเจอร์ผู้เชี่ยวชาญในการเปิดตู้นิรภัยกำลังพูดคุยโทรศัพท์กับลูกสาวของเขา สเตลล่าบริดเจอร์ เขาพูดถึงงานที่เขากำลังจะทำ งานนอกกฎหมาย สเตลล่าไม่อยากให้พ่อของเธอทำงานประเภทนี้อีก จอห์นจึงสัญญากับเธอว่างานนี้จะเป็นงานสุดท้ายแล้ว หลังจากวางสายพระเอกของเราก็ปรากฏตัวขึ้น ชาลีโครเกอร์ก็เป็นหัวหน้าแก๊งโจรผู้เชี่ยวชาญ ทั้งสองพูดคุยกันอย่างสนิทสนม ทบทวนขั้นตอนต่างๆ ที่ชาลีได้วางแผนมาถึง สาม เดือน ทั้งคู่มายังสถานที่นัดพบที่มีเรือจอดรอพวกเขาอยู่ พร้อมด้วยสมาชิกอีกสามคน ไลเลฟเอีย และร็อบ พวกเขาไปยังจุดที่จะปล้น ซึ่งมีสมาชิกอีกคนรออยู่แล้ว สตีฟกำลังเตรียมพร้อมอยู่ในห้องใต้เป้าหมาย เขาใช้ดินระเบิดทาไปบนเพดาน ในจุดที่มีตู้เซฟอยู่ด้านบน ส่วนใต้ห้องที่สตีฟอยู่นั้น เลฟเอียก็ได้ทาเพดานไว้เช่นกัน เมื่อกดระเบิดตู้เซฟก็ได้ตกลงไปด้านล่าง ร็อบและไลจึงขับเรือหนีออกไป พวกเขาถูกเรืออีกลำตามไล่ล่า เพื่อมานำตู้เซฟกลับไป แต่จริงๆแล้ว ตู้เซฟจมลงไปในแม่น้ำ ชาลีและจอห์นกำลังเปิดมันอยู่ เมื่อประตูเซฟเปิดออก สิ่งที่อยู่ด้านในคือทองคำแท่งจำนวนมหาศาล นี่คือเป้าหมายของพวกเขาในครั้งนี้ พวกเขาขนย้ายทองคำใต้แม่น้ำจึงหลบสายตาของตำรวจไปได้ แผนการปล้นทองคำมูลค่ากว่า สามสิบห้า ล้านเหรียญสำเร็จลุล่วงโดยไม่ต้องแตะพื้นแม้แต่น้อย ขณะที่พวกเขาทั้งหกกำลังเดินทางหลบหนีด้วยรถตู้อย่างสบายใจ มีรถอีกสองคันได้มาปิดล้อมด้านหน้าและหลังของพวกเขา สตีฟได้ชักปืนออกมาเข้าหักหลังทุกคน มีชายแปลกหน้ามาขนทองคำไป แล้วทันใดนั้นสตีฟก็ได้ลั่นไกใส่จอห์นบริดเจอร์ ชายแปลกหน้าก็กระหน่ำยิงไปยังรถที่พระเอกนั่งอยู่ ล็อบก็พยายามขับรถเพื่อจะฝ่าออกไป แต่รถเสียหลักตกลงไปยังแม่น้ำ สตีฟยังสาดกระสุนตามพวกเขาลงไป เมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครรอดชีวิต เขาจึงหนีออกไปจากที่นั่น หนึ่งปีต่อมาที่ฟิลาเดลเฟีย สเตลล่าบริดเจอร์เปิดร้านเกี่ยวกับตู้นิรภัย ชาลีมาแจ้งข่าวของสตีฟ และพวกเขาต้องการที่จะแก้แค้น ชาลีต้องการคนเปิดเซฟที่ไว้ใจได้ จึงมาชวนสเตลล่า ในคืนนั้นเมื่อสเตลล่าตรองดูแล้ว เธอก็อยากแก้แค้นสตีฟเช่นกัน เธอจึงตอบตกลง ชาลีพาสเตลล่ากับมินิคูเปอร์คันเก่งของเธอมาแนะนำลูกทีมให้รู้จัก ไลอัจฉริยะทางคอมพิวเตอร์ เลฟเอียผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิด ล็อบสุดหล่อยอดนักซิ่ง และตัวเขาที่หัดเป็นโจรตั้งแต่ฟันเพิ่งขึ้น พวกเขาเปลี่ยนโทรศัพท์พร้อมชื่อและบัตรเพื่อทำงานในครั้งนี้ ทางด้านสตีฟเขานำทองมาขายให้กับคนกลางคือเยเวน เหมือนเช่นทุกครั้ง เยเวนพยายามหลอกถามที่มาของทอง แต่สตีฟไม่ยอมบอก วันนี้เยเวนรับซื้อทองได้แค่สองแท่งเท่านั้น สตีฟจึงไม่พอใจ แต่เยเวนก็บอกให้เขากลับมาวันหลัง เขาจะซื้อเพิ่มอีกสองแท่ง ชาลีมาหาสเตลล่าและเห็นอุปกรณ์สมัยใหม่ในการช่วยเปิดเซฟที่โต๊ะของเธอ ซึ่งต่างจากพ่อของเธอที่ใช้เพียงประสาทสัมผัสจากมือและฟังเสียงเท่านั้น เธอบอกกับชาลีว่าแบบนี้มันเหมาะกับเธอมากกว่า ชาลีจึงบอกเธอว่า เราต้องปลอมตัวเข้าไปซ่อมเคเบิลในบ้านของสตีฟ แต่สตีฟเข้าใจว่าพวกเขาตายหมดแล้ว สเตลล่าจึงรู้ได้ทันทีว่าพวกเขาอยากให้เธอเป็นคนปลอมตัวเข้าไป เพราะสตีฟไม่รู้จักหน้าตาของเธอ ไลน์และร็อบเริ่มแผนในการหารถตู้และชุดยูนิฟอร์มของบริษัทเคเบิล ด้วยคารมของร็อบเขาจึงได้มันมาอย่างง่ายดาย เล็บเอียถอดสายเคเบิลที่เชื่อมต่อไปยังบ้านของสตีฟ เมื่อสตีฟพบว่าเคเบิลชำรุดจึงแจ้งให้ช่างมาซ่อม สเตลล่าจึงสวมรอยเป็นช่างเข้าไปในตัวบ้าน พร้อมกับติดกล้องไว้ที่เข็มกลัดของเธอ เธอพยายามหันกล้องไปทุกด้าน และเปิดประตูทุกบานเพื่อเก็บภาพ จนพบกับตู้เซฟที่คาดว่าสตีฟจะเก็บทองคำเอาไว้ในนั้น เมื่อได้สิ่งที่ต้องการ พวกเขาจึงเปิดระบบให้ใช้การได้อีกครั้ง สตีฟสนใจในตัวสเตลล่าจึงพยายามพูดจาโอ้อวด และพยายามจะจีบเธอ และนัดหมายดินเนอร์กับเธอ ชาลีเลือกวิธีขนทองโดยใช้รถมินิคูเปอร์ พวกเขาจำลองการขับรถขึ้นมา ล็อบจึงแนะนำเลสให้พวกเขารู้จักเพื่อปรับแต่งรถสำหรับใช้ในงานครั้งนี้ โดยได้ค่าจ้าง หนึ่งหมื่น เหรียญ สตีฟกลับมาที่ร้านรับทองอีกครั้ง เยเวนเป็นคนช่างจ้อ เขาหลุดพูดเรื่องที่มีการปล้นที่เวนิส สตีฟจึงระแวงว่าเยเวนจะต้องพูดเรื่องทองของเขากับคนอื่นๆ จึงฆ่าเยเวนและหนีไป ตอนนั้นมาคอฟมาเฟียยูเครน ญาติของเยเวนมาที่นี่พอดี จึงเจอเยเวนนอนเป็นศพอยู่ ชาลีมาหาเจ้าแห้งพีทเพื่อนเก่าของเขา เขามาเพื่อหาของที่ต้องการใช้ในการปล้นครั้งนี้ มาคอฟสืบรู้ว่าเจ้าแห้งพีทมาถามหาข้อมูลเรื่องทอง จึงสงสัยและตามมาหาข้อมูลกับเจ้าแห้งพีท เมื่อถึงคืนดินเนอร์เมื่อสตีฟออกจากบ้าน พวกเขากำลังจะลงมือปล้น แต่เกิดผิดแผนที่วางเอาไว้ เพื่อนบ้านของสตีฟจัดงานเลี้ยงใหญ่โต มีคนมามากเกินไป แผนการจึงต้องยกเลิก สเตลล่าจึงจำใจต้องไปดินเนอร์กับสตีฟ ระหว่างนั้น สเตลล่าพูดประโยคที่พ่อของเธอพูดประจำ ทำให้สตีฟจับพิรุธของเธอได้ สตีฟพูดเพื่อกดดันเธอ เธอจึงส่งสัญญาณให้ชาลีและคนอื่นๆออกมาช่วย แต่สตีฟก็ไม่ได้กลัวพวกเขา สตีฟบอกกับชาลีว่าเขาใช้ทองไปหมดแล้ว และพูดยั่วยุชาลีอีกหลายๆอย่าง ชาลีจึงต่อยสตีฟไปหนึ่งหมัด และบอกไปว่ามันไม่จบแค่นี้แน่ เป็นการขู่และเตือนสตีฟไปในตัว เมื่อชาลีกลับมายังที่พัก ก็มาปลอบโยนสเตลล่า ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น สเตลล่าสังเกตเห็นมือของชาลีเป็นรอย จึงถามว่าไปโดนอะไรมา ชาลีก็บอกว่าตะบันหน้าสตีฟไปหนึ่งหมัด สเตลล่าจึงพูดพลางขำ ทำไมคุณได้ตะบันหน้าเขาแต่ฉันไม่ล่ะ ชาลีก็บอกว่ามือของเธอนั้นสำคัญเกินไป ในวันต่อมา ทีมปล้นรู้จากการดักฟังว่าสตีฟจะเคลื่อนย้ายเซฟ ชาลีจึงคิดแผนขึ้นมาใหม่ เขาจะปล้นมันระหว่างทาง ขณะนั้นเจ้าแห้งพีทก็ได้โทรหาชาลีพอดี และเล่าเรื่องมาคอฟที่เข้าใจผิดว่าชาลีเป็นคนฆ่าเยเวน ชาลีจึงขอความช่วยเหลือเจ้าแห้งบางอย่าง และตามเลสให้มาเข้าทีมเพื่อเปลี่ยนแผน ในวันเคลื่อนย้าย ทุกคนประจำตำแหน่งของตน มีรถคุ้มกันในขบวนเคลื่อนย้าย มีรถหุ้มเกราะถึงสามคัน เพื่อลวงทีมปล้นให้สับสน ส่วนสตีฟเขาอยู่บนเฮลิคอปเตอร์เพื่อคุมสถานการณ์ ทุกคนก็ต่างคิดว่า รถคันที่ฮอตามจะต้องเป็นรถคันที่ถูกต้อง แต่ชาลีรอบคอบกว่านั้น เขาให้ไลน์เช็คจากกล้องวงจรปิดว่ารถคันไหนล้อต่ำที่สุด และก็ได้ผล ไลน์จึงแฮกสัญญาณจราจรให้รถคันดังกล่าววิ่งไปในทิศทางที่พวกเขาต้องการ ชาลี สเตลล่าและล็อบใช้รถมินิคูเปอร์สามคันขับไปยังสถานีรถไฟใต้ดิน เพื่อดำเนินตามแผนขั้นต่อไป เมื่อรถขนทองมาถึงด้านข้างที่เลสจอดรถบรรทุกเอาไว้ พวกเขาจึงระเบิดถนนจนเป็นโพรงทำให้รถขนทองตกลงไปใต้ดิน เลสจึงปล่อยแผ่นเหล็กขนาดใหญ่เพื่อปิดโพรงนั้นเอาไว้ สตีฟก็ตกใจมาก สั่งให้รถคุ้มกันรีบลงไปใต้ดินทันที เมื่อรถขนทองตกลงมา ล็อบจึงยิงยาสลบใส่คนขับ พวกเขาช่วยกันงัดท้ายรถบรรทุก แต่พวกเขากลับเจออุปสรรคสำคัญ สตีฟเปลี่ยนตู้เซฟอันใหม่ อุปกรณ์ที่สเตลล่าเตรียมมาใช้กับมันไม่ได้ เธอพยายามใช้สว่านเจาะเข้าไปแต่ก็ไม่สำเร็จ เธอจึงลองวิธีของพ่อเธอ แต่เธอก็ไม่มั่นใจ ชาลีจึงบอกกับเธอว่าให้เธอมั่นใจและเชื่อมั่น เมื่อเธอตั้งใจใช้สมาธิ พรสวรรค์ที่ได้รับจากพ่อของเธอ เธอก็สามารถเปิดมันได้ หลังประตูเซฟเปิดออกมีทองคำแท่งมูลค่า ยี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ พวกเขานำทองใส่ท้ายรถมินิทั้งสามคัน และขับมันเพื่อหนีออกจากอุโมงค์ ในตอนนั้นมีรถคุ้มกันตามมาทันและไล่ยิงพวกเขา ล็อบจัดการมันได้ทั้งหมด รถมินิสามคัน พุ่งออกจากอุโมงค์ระบายน้ำ แต่ฮอของสตีฟก็มาเตรียมรออยู่แล้ว ชาลีอาสาเป็นตัวล่อ แต่เขาเสียสมาธิ เขาเลี้ยวไปใต้สะพานที่เป็นทางตัน ฮอของสตีฟก็เข้าขวางหน้าเขาไว้ และใช้ใบพัดของฮอเพื่อทำร้ายชาลี แต่มันพลาด มันโดนแค่ด้านข้างของรถเท่านั้น ชาลีจึงหนีไปได้ สตีฟที่ฮอเสียหาย เขาจี้รถแถวนั้นและแอบขับตามชาลีไป รถมินิทั้งสามคันเข้ามายังสถานที่ที่นัดไว้ ที่เลสรอพวกเขาอยู่ สตีฟที่เพิ่งตามมาถึงเห็นทีมปล้นเดินออกจากตู้รถไฟ เขาจึงรอจังหวะเข้าไปติดสินบนกับเลส เมื่อเปิดตู้ ชาลีและทีมปล้นรอเขาอยู่แล้ว สตีฟชักปืนขู่ ทันใดนั้นมาคอฟและสมุนออกมาจับตัวสตีฟเอาไว้ สตีฟแก้ตัวว่าไม่ได้ฆ่าเยเวน มาคอฟก็บอกว่าชาลีนั้นพูดถูกจริงๆ สตีฟต้องแก้ตัวแบบนี้แน่นอน แต่ชาลีก็รู้ทัน เขาตกลงกับมาคอฟไว้ก่อนแล้ว สเตลล่าเข้าไปตะบันหน้าสตีฟด้วยความสะใจ แล้วมาคอฟก็พาสตีฟไปยังที่ทำงานของพวกเขา ที่กำจัดขยะ ซึ่งมีเครื่องบดขยะที่เขาใช้จัดการกับคนอย่างสตีฟ ชาลี สเตลล่า ล็อบไลและเล็บเอีย ร่วมฉลองกันบนรถไฟ หลังจากทุกคนได้รับส่วนแบ่งของตัวเอง ต่างคนก็ต่างแยกย้ายเพื่อไปทำตามความฝันของตัวเอง ส่วนชาลีเขาเชื่อที่จอห์นบริดเจอร์เคยแนะนำ หาใครสักคนเพื่อจะอยู่ด้วยตลอดชีวิต และกอดเขาไว้ให้นานแสนนาน เธอคนนั้นก็คือสเตลล่านั่นเอง และหนังเรื่องนี้ก็จบลง ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ คะแนน ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับ